คุณผู้ชมครับปิ๊กมาอู้จากันนะครับในรายการเฮาเช้าวันนี้จะได้ติดตามโครงการดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือที่จะได้มาอู้มาจากันนะครับก็คือโครงการ DR BIZ การเงินร่วมใจธุรกิจไทยมั่นคงนะครับวันนี้จะได้อู้กับท่านผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือนะครับท่านผอ.โอรสเพชรเจริญอยู่กับเราในรายการนะครับท่านผอ.สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณปรัชญาและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับต้อนรับท่านเข้าสู่รายการตัวโครงการชื่อว่า DR BIZ การเงินร่วมใจธุรกิจไทยมั่นคง
ใช่ครับ
ครับโครงการนี้ที่ไปที่มารายละเอียดเป็นอย่างไรครับท่าน
ครับโครงการ DR BIZ เนี่ยเป็นโครงการที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ ครับ
พูดคุยกับสถาบันการเงินนะครับเพื่อ
อืม
ออกมาเพื่อช่วยเหลือ ลูกหนี้
ครับ
นะครับธุรกิจทั้งหลายที่ประสบปัญหา สถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็น สถานการณ์โควิดสถานการณ์ภัยแล้งหรือว่าการแข่งขันทางการค้าระดับโลกเนี่ยนะครับ โดยโครงการนี้ก็จะให้มีการปรับปรุงโครงสร้างหนี้
อืม
ครับสำหรับ ลูกหนี้ที่มีเจ้าหนี้หลายรายนะครับโดยสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยก็ร่วมมือร่วมใจกันที่จะให้มีโครงการนี้ขึ้นมานะครับ
อืม
เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ ที่พูดถึงเนี่ยนะครับครับ
อื ม ครับคือเป็นโครงการที่สถาบันการเงินธนาคารต่างๆมาร่วมกัน
ใช่ครับ
ครับสำหรับผู้ที่สามารถเข้าร่วมโครงการล่ะครับท่านต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับ
ครับ เป้าหมายหลักของเราเนี่ยก็คือ ลูกหนี้ที่มีลูกหนี้ธุรกิจนะครับ
ครับ
ที่มีเจ้าหนี้หลายๆราย นะครับแล้วก็เป็นหนี้ที่ จะเป็นหนี้ปกติทั่วไปหรือว่าเป็นหนี้ NPL
อืม
ก็ได้นะครับโดยเฉพาะ หนี้ NPL ที่ เกิดจาก สภาวะเศรษฐกิจ นะครับที่พูดถึงเนี่ยนะครับ แล้วก็จากสภาวะเศรษฐกิจเนี่ย อาจจะทำให้ ธุรกิจทั้งหลายเนี่ยมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้น ช่วงของการดูแลเนี่ย ถ้าเป็นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2562 และเป็นหนี้ NPL เนี่ยก็สามารถเข้าโครงการนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็น
อืม
NPL มาก่อนเราก็จะมาดูกันว่า NPL นั้นน่ะเกิดจากปัญหาภาวะเศรษฐกิจอย่างที่พูดถึงหรือเปล่านะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหนี้ปกติและหนี้ NPL เนี่ยก็จะสามารถ มาเข้าโครงการนี้ได้เลยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่าหนี้ดังกล่าวเนี่ยไม่ถูกเจ้าหนี้รายใดรายหนึ่งฟ้องร้องดำเนินคดีอยู่นะครับหรือถ้ามีการฟ้องร้องดำเนินคดีแล้วเจ้าหนี้ถอนฟ้องก็ยังสามารถกลับเข้ามาเข้าโครงการนี้ได้
อื มช่องทางการสมัครเข้าร่วมโครงการครับท่านผอ.ต้องยังไงพ้องครับ
ครับ ครับก็อาจจะมีได้2ช่องทางนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยสถาบันการเงินจะติดต่อกับลูกหนี้
อืม
โดยตรงนะครับ
ครับ
เพื่อให้ลูกหนี้เข้ามาเจรจานะครับถ้าสถาบันการเงินยังไม่ได้ติดต่อเนี่ยลูกหนี้ก็สามารถที่จะ สมัครเข้าไปในโครงการได้เลยนะครับโดยเข้าไปที่ ช่องทางที่เป็นเว็บไซต์ของสถาบันการเงินนะครับหรือว่าไปติดต่อที่สาขาของสถาบันการเงินที่ท่านเป็น ลูกหนี้นะครับรายใดรายหนึ่งก็ได้นะครับ
อืม อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ call center นะครับของสถาบันการเงินครับ
ครับคือหมายความว่าท่าน มีเป็นลูกหนี้ของธนาคารใด
ครับ
สถาบันการเงินใดธนาคารใดท่านก็ติดต่อได้ธนาคารนั้นๆเลยครับท่าน
ครับ ครับปกติเนี่ยโครงการนี้จะเป็นสำหรับลูกหนี้ที่มีเจ้าหนี้หลายรายนะครับท่านสะดวกที่จะติดต่อ
ครับ ครับอ๋อ
กับเจ้าหนี้รายใดรายหนึ่งได้เลยครับ
ครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติแรกก็คือต้องเป็นลูกหนี้หลายธนาคารหลายสถาบันการเงิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมครับทีนี้ถ้าพูดถึงว่าเข้าร่วมโครงการแล้วนะครับลูกหนี้ได้เข้าร่วมโครงการแล้วครับท่านเราจะได้ประโยชน์อย่างไรพ้องครับ
ครับ อันนี้จะมีประโยชน์อย่างมากเลยนะครับสำหรับลูกหนี้ที่มีเจ้าหนี้หลายรายเนี่ยเพราะว่าโครงการนี้จะเป็นลักษณะของ
ครับ ครับ
one stop เพราะฉะนั้นในการเจรจาเนี่ยเราก็จะทำครั้งเดียวกับเจ้าหนี้ทุกราย นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดความรวดเร็วนะครับโดยที่ไม่ต้องไปขอเจรจากับลูกหนี้แต่ละรายแต่ละรายนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ผลที่ได้รับเนี่ยก็จะออกมาเป็นข้อยุติร่วมกัน นะครับที่รวดเร็วนะครับเรากำหนดไว้ว่า ภายหลังจากที่ยื่นเข้าไปในโครงการแล้วเนี่ย สถาบันการเงินเนี่ยจะต้องพิจารณาให้ได้ข้อยุติภายใน1เดือน
อื
นะครับอันแรก
ม
ประโยชน์ที่ได้รับนะครับอันที่2ก็คือว่า
ครับ
ในการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยก็จะเป็นการ ช่วย ทำให้ลูกหนี้เนี่ยสามารถที่จะจัดการกับ ปัญหาทางการเงินของตัวเองได้นะครับโดยการบรรเทาภาระที่จะต้อง
ครับ
ส่ง หนี้นะครับ
อืม
หรือว่ามีการยืดระยะเวลาหรือว่ามีการลดหนี้ลงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้ นะครับ
อืม
หลักๆของประโยชน์ก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ
ครับ
อีกอันหนึ่งที่น่าจะอาจจะมีประโยชน์ด้วยนะครับก็คือว่าเมื่อมีการเจรจากับเจ้าหนี้แล้วเนี่ยอาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้ได้รับสินเชื่อเพิ่มก็ได้นะครับถ้าตัวลูกหนี้เองเนี่ยมี
อืม
พฤติกรรมที่มีการชำระหนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับหรือว่ามีแผนธุรกิจที่ดีนะครับก็จะเป็นอันหนึ่งที่อาจจะทำให้เจ้าหนี้เนี่ยเขา
ครับ ครับ
สามารถที่จะพิจารณาให้สินเชื่อเพิ่มเติมก็ได้
อื
ครับ
ม ประโยชน์ที่จะได้รับหลักเริ่มต้นเลยก็คือจะพิจารณาภายใน1เดือนเลย
ใช่ครับ
นะครับนี่คือสำหรับลูกหนี้ที่เข้าร่วมโครงการนี้
ใช่ครับ
นะครับท่านผอ.ครับทีนี้โครงการนี้นะครับ DR BIZ เนี่ยนะครับเน้นลูกหนี้กลุ่มธุรกิจถ้าลูกหนี้ที่เป็น บุคคลธรรมดาหรือว่าเป็นหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลหรือเป็นลูกหนี้บัตรเครดิตนะครับ
ครับ เรามีอีกโครงการหนึ่งนะครับที่ออกมาเมื่อวันที่1กันยา
ครับ ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ครับ
เรียกว่าเป็นโครงการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย ด้วยวิธีการรวมหนี้
อืม ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป้าหมายก็คือว่า ช่วยเหลือกับลูกหนี้รายย่อยที่เป็นหนี้บัตรเครดิต
อืม
สินเชื่อส่วนบุคคล หนี้ leasing ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ให้สามารถที่จะ ถ้าลูกหนี้นั้นๆเนี่ยเป็นหนี้อยู่กับ สถาบันการเงินรายใดรายหนึ่งนะครับหรือว่าภายในกลุ่ม
ครับ
ธุรกิจของสถาบันการเงินรายนั้นๆเนี่ยนะครับ
อืม
หลายประเภทนะครับคือมีหนี้หลายประเภทอยู่กับ สถาบันการเงินเดียว
ครับ
หรือกลุ่มธุรกิจเดียวกันเนี่ย ก็สามารถที่จะ ขอที่จะให้มีการ รวมหนี้ นะครับ รายย่อยหนี้รายย่อยพวกบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล leasing ทั้งหลายเนี่ย รวมเข้าไปกับหนี้ สินเชื่อบ้าน
อืม
ได้นะครับโดยใช้ประโยชน์จากหลักประกันของบ้านเนี่ย มาช่วยในการที่จะ ให้เป็นหนี้ระยะยาวขึ้นมานะครับ ประโยชน์ที่ได้รับก็คือว่าพอเป็นการรวมหนี้แล้วก็ขยายเป็นหนี้ระยะยาวภายใต้สินเชื่อบ้านแล้วเนี่ย ก็จะได้รับการลดดอกเบี้ยลงมานะครับ
อืม
จากเดิมที่เป็นดอกเบี้ยบัตรเครดิต ซึ่งสูงกว่าดอกเบี้ยทั่วไปเนี่ยก็จะลดลงมาอยู่ที่ดอกเบี้ยลูกค้ารายย่อยชั้นดี
ครับ
นะครับ
อื มก็จะเป็นการรวมหนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับสำหรับบุคคลทั่วไป
ใช่
ครับทีนี้ถ้าพูดถึงว่ารวมไปแล้วอย่างท่านบอกว่าต้องมีสินเชื่อบ้านมั้งครับที่เข้ามาตัวครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในกรณีคนบ่มีสินเชื่อบ้านก็
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่มีสินเชื่อบ้านก็สามารถที่จะเจรจา กับ
อ๋อ
สถาบันการเงินได้อยู่แล้วนะครับเรามีมาตรการที่ออกมาก่อนหน้านั้นก่อนหน้านี้นะครับก่อนวันที่1กันยาเนี่ยเป็นมาตรการที่ให้ความช่วยเหลือในการที่จะ
ครับ ครับครับ ครับ
แปลงหนี้จากหนี้บัตรเครดิต หนี้ สินเชื่อส่วนบุคคลหนี้
ครับ
leasing เนี่ยแปลงเป็นหนี้ระยะยาวนะครับ
อืม
โดยให้คิดดอกเบี้ยที่ต่ำลงมาจากหนี้ ปกติของสินเชื่อประเภทรายย่อยทั้งหลายนั้นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อที่จะให้ คนที่มี หลักประกันที่เป็นสินเชื่อบ้านอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มีอีกช่องทางหนึ่ง
ครับ
คือมาสามารถเอารวมหนี้ทั้งหมดเนี่ยมารวมแล้วก็ไปอยู่ภายใต้สินเชื่อบ้านได้ อีกด้วยครับ
อืมคือเอามารวมกันแล้วจะอยู่ภายใต้สินเชื่อบ้านนี่ได้ตัว
ใช่แล้วก็มันก็จะมีการขยายเวลาในการชำระค่างวดก็จะลดลงดอกเบี้ยก็จะลดลง
อืม อ๋อ อ๋อ
ครับ
สนใจก็คือต้องติดต่อที่ธนาคาร
ติดต่อได้ทันทีนะครับที่ธนาคารที่ท่านเป็นลูกค้าอยู่นะครับ
อืม ครับโครงการนี้ก็มีให้ นอกจากที่เป็นโครงการแรกที่เราอู้ถึงก็คือDR BIZ เนี่ยนะครับเป็นโครงการที่เราจะเน้นอันนี้สำหรับผู้ประกอบการธุรกิจ
ครับ ใช่
นะครับทุกประเภทไหมครับธุรกิจกลุ่มนี้
ทุกประเภทครับทุกประเภทไม่จำกัด
อืม ครับเพราะดูเหมือนว่าตอนนี้ธุรกิจโรงแรมน่าจะต้องเข้าร่วมโครงการนี้เยอะนะครับ
ครับ ครับ ครับถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้เลย
ครับ
นะครับอย่างในช่องทางที่ผมบอก
ครับสำหรับโครงการที่2ตะกี้ที่เราอู้ถึงนะครับท่าน ที่เป็นลูกหนี้ที่ไม่ได้เป็นกลุ่มธุรกิจนะครับสินเชื่อบุคคลธรรมดาก็คือหมู่เฮาหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยนะครับ
ครับ
คุณสมบัตินอกจากที่ เราอู้ไปแล้วนะครับแล้วก็โครงการนี้เริ่มมาตั้งแต่วันที่1กันยา
ครับ
เป็นไงบ้างครับท่าน
คุณสมบัติที่สำคัญก็คือว่าต้องมี สินเชื่อที่เป็นที่อยู่อาศัยก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็สินเชื่อที่อยู่อาศัยนั้นต้องไม่เป็น NPL
ครับ
นะครับต้องไม่เป็นหนี้เสีย ส่วน สินเชื่อรายย่อยเป็นพวกบัตรเครดิต
ครับ
สินเชื่อส่วนบุคคล leasing เนี่ยจะเป็นหนี้เสียก็ได้หรือไม่เป็นก็ได้นะครับ
ครับ
ก็ถ้าหลักเนี่ยอยู่ที่สินเชื่อ ที่อยู่อาศัยแล้วไม่เป็น NPL เนี่ย ก็สามารถที่จะ ขอต่อสถาบันการเงินเนี่ยที่จะเข้าโครงการนี้ได้เลยครับ
อืมตั้งแต่วันที่1กันยายนที่ผ่านมาแล้วนะครับโครงการนี้เสียงตอบรับเป็นไงบ้างครับทางแบงก์ชาติมีการติดตามไหมครับโครงการนี้
ครับมีครับเรา เสียงตอบรับดีมากครับเพราะว่าปัจจุบันคนที่
อืม
มีสินเชื่อรายย่อยอยู่เนี่ยแล้วก็
ครับ
ปัจจุบันเนี้ย หนี้ครัวเรือนของประเทศเราเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อมีโครงการนี้ออกมาเนี่ยการลดภาระ
อืม
ในการชำระหนี้นะครับก็จะช่วยให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะมีเงินที่จะไปจับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้นนะครับโดยลดภาระที่จะต้องไปจ่ายหนี้ได้ลดลง
อืม ครับ ครับ
ครับ
โดยเฉพาะ อย่างตะวันนี้เองทางครม.ก็มีการอนุมัติวันเพิ่มขึ้นมาในการวันหยุดนะครับน่าจะส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจตัว
ครับ ครับก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากกับการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่เองที่เป็นจังหวัด
ครับ
ที่
อืม
เรามีรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นหลักเนี่ยนะครับก็จะได้ประโยชน์
ครับ ครับ นะครับ ก่อนที่เวลาจะเสี่ยงนะครับท่านผู้ชมสำหรับโครงการที่เราอู้กันวันนี้นะครับ DR BIZ การเงินร่วมใจธุรกิจไทยมั่นคงนั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับทุกธุรกิจทุกประเภท
ทุกประเภท
นะครับถ้าอยากจะเข้าร่วมโครงการนี้ท่านก็ไปติดต่อได้ที่สถาบันการเงิน
ครับ
ถ้าท่านบอกว่าท่านเป็นลูกหนี้หลายธนาคารหลายๆธนาคารเลยหลายแบงค์เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ติดต่อได้ธนาคารใดธนาคารหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วธนาคารจะอู้กันเอง
ใช่ครับ
นะครับสำหรับโครงการนี้
นะครับ
ถ้าเป็น บุคคลธรรมดานะครับทั่วๆไปถ้าจะต้องการรวมหนี้กับโครงการที่ออกมาตั้งแต่วันที่ 1 กันยาก็ไปติดต่อที่ธนาคารได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เฮาฮื้อทั้งสองกลุ่มเลยมั้งครับทั้งกลุ่มที่เป็นลูกค้าที่เป็นลูกหนี้แบบธุรกิจแล้วก็ลูกหนี้ธรรมดา
ครับ
นะครับสำหรับ2โครงการนี้
ใช่ครับ
นะครับคุณสมบัติต่างๆอย่างที่ท่านผอ.ได้บอกไปนะครับท่านผู้ชมก็ติดต่อได้ที่ธนาคารที่ท่านผู้ชมเป็นลูกหนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นการทั้งการรวมหนี้แล้วก็การผ่อนผันระยะยาวหรือว่าระยะสั้นต่างๆออกไปเพื่อจะช่วยเหลือทั้งผู้ประกอบการนะครับนี่ก็เป็นมาตรการทางการเงินที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้ออกมาเพื่อจะช่วยเหลือทั้งกลุ่มผู้ประกอบการที่เป็นธุรกิจเองหรือว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาอย่างหมู่เฮานะครับท่านก็ไปดูคุณสมบัติต่างๆเพราะคุณสมบัติต่างๆนะครับท่านก็จะมีรายละเอียดทั้ง ที่เป็นลูกหนี้ที่หนี้ต้องมาเป็นหนี้เสียนะครับหรือว่าหนี้ต่างๆก็ไปดูได้ที่ ธนาคารที่คุณผู้ชมเป็น ลูกหนี้อยู่
ใช่ครับ
ครับ
ครับหรือว่าดูที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้นะครับที่ www.bot.or.th นะครับหรือว่าท่านไม่สะดวกที่จะดูเว็บไซต์
ครับ
จะโทรไปที่ฮอตไลน์ของเราก็ได้นะครับที่เบอร์
ครับ
1213 ครับ
แต่ว่าหลักๆท่านต้องรู้คุณสมบัติก่อน
อ่า
นะครับว่าท่านอยู่กลุ่มประเภทไหนแล้วท่านต้องการเข้าร่วมโครงการใด
ครับ
ก่อนที่จะไปติดต่อกับธนาคาร
ครับ ครับ
นะครับก่อนที่ท่านจะเข้าร่วมในโครงการต่างๆนะครับท้ายสุดท่านผอ.มีจะฝากถึงพี่น้องประชาชนพ้องครับ
ครับใช่ครับ ครับ ถ้าท่านสนใจนะครับในวันนี้เนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับจะจัดให้มีการสัมมนา ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับมาตรการแล้วก็ การปรับปรุงโครงสร้างหนี้เนี่ยที่ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือนะครับเรามีถ่ายทอดสดทาง Facebook Live นะครับ ถ้าท่าน จะติดตามนะครับก็เข้าไปที่เพจ Facebook นะครับเรื่อง คีย์ไปที่รอบรู้เศรษฐกิจภาคเหนือนะครับ การสัมมนาจะมีระหว่างเวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึง 4 โมงวันนี้ครับ
ครับก็ติดตามได้นะครับโครงการดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้ต้องยินดีจันนักท่านผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือนะครับท่านผอ.โอรสเพชรเจริญที่ได้มาอู้มาจากกันยินดีท่านครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วเป็นโครงการที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้ออกมาช่วยเหลือเรื่องของมาตรการทางการเงินก็ไปพอกอยคุณสมบัติต่างๆแล้วก็สามารถจะเข้าร่วมโครงการได้นะครับช่วงนี้ปิ๊กไปช่วงท้ายของรายการเฮาครับ